อ่า สามารถเอาไปปลูกที่บ้านได้ครับ ได้ได้เวลาถ้าดีก็ค่อยมาซื้อ <laughs> บูเร่คือ คือถ้าเป็นบูเร่อะผมว่ามันคือบูเร่มันคือตรงไส้แท้มันก็นิดมั้งหลักมัน เออมันจะเป็นปัญหามันมันจะเป็นตรงโอ้มันจะติดยุ่ย
อืม
บูเร่เขา
หรือใช่หรือไม่เธอ
ด้วยเอาเร็วๆๆสวย
อืม
โอ้แต่ว่ามีออร่าขึ้นมาเลย
ค่ะแล้วก็เอ่อหลักๆเนี่ยในโรงเรือนนี้ก็จะมีเป็นผักเคลแล้วก็ผักผักไทยพวกคะน้ากวางตุ้งผักกาดขาวแล้วก็มีพวก
ผลผลิตที่ได้เนี่ยคือไม่ส่งที่อื่นใช่ไหมคือก็คือขาย
จะดูน้องเขาจุดไฟแล้วก็เขียนหน้ากล้องแต่จะที่จะเข้าไปไม่ทันเดี๋ยวพาเข้าไปดูกัน อยากเนี่ย
ของโรงงานโดยจริง เจ้าของโรงงาน
ต้องพวกเลยโอเค
เรื่องแล้วตาก็ปัดมีได้เด็ดซึ่งกันเดียวกับคนกินนั่นคือประเด็นนะ เอ็นจะกินข้าว
แหวกใช้เสร็จแล้วไง
แวกเลยแวก
เกริ่นนำนิดนึงนะคะในส่วนของ แรงบันดาลใจในการที่มาโฟกัสในเรื่องธุรกิจอาหารสุขภาพวันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นเนี่ยก็คือเริ่มต้นจากครอบครัวนะคะซึ่งครอบครัวเนี่ยได้ สนับสนุนให้ให้ให้ตัวตัวดิฉันเนี่ยได้ทานอาหารปลอดเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปี ก็คือตั้งแต่สมัย เรียนนะคะก็คือเราก็ทานอาหารปลอดเนื้อสัตว์มาตลอดแต่ในสมัยก่อนเนี่ยอาหารที่ ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดเนื้อสัตว์เนี่ยยังไม่มีเทคโนโลยีในการผลิตมากนักอาหารรสชาติตัว สินค้าอาหาร ปลอดเนื้อสัตว์จะยังมีเขาเรียกว่ารสชาติยังไม่ไม่ถูกปากมากนักตอนนี้ปัจจุบันนี้เนี่ยที่เราพยายามส่งเสริมให้คนทั่วไปที่รักสุขภาพได้หันมา ที่จะเลือกเมนูทางเลือกซึ่งในปัจจุบันปัจจุบันนี้เนี่ยเรียกว่าเป็นเมนูที่ต้องเลือกนะไม่ใช่เป็นเมนูทางเลือกแล้วเป็นเมนูที่ต้องเลือกเพราะว่าอะไรเพราะว่าเมนูเหล่านี้เนี่ยสามารถที่จะช่วย ในเรื่องของการชะลอความชราในเรื่องของการเขาเรียกว่า ป้องกันโรค เอ็น ซี ดี หรือว่าในเรื่องของโรคมะเร็งต่างๆก็คือเป็นการกินเพื่อป้องกันนะคะซึ่งปัจจุบันนี้ เราจะเห็นได้ว่าในเรื่องของสุขภาพการเทรนอาหารก็จะเกี่ยวกับเรื่องอาหารที่ทานแล้วจะต้องมีภูมิต้านทานนะคะเราก็เลย ในช่วงวิกฤตของโควิด สิบเก้า เนี่ยมันก็จะเป็นการตอบโจทย์ของผู้บริโภคด้วยส่วนหนึ่งนะคะก็คืออาหารเหล่านี้เนี่ยจะเป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยทำให้ผู้บริโภคเนี่ยสามารถสร้างภูมิต้านทานนะคะให้มีสุขภาพที่แข็งแรงฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจึงพยายามที่จะผลักดันให้จังหวัดตรังเนี่ยเป็นเมืองยุทธจักรแห่งการกินเพื่อสุขภาพนะเราก็เลยปรับเมนูอาหารต่างๆโดยได้ร่วมกับบริษัท Nutrition House
บ้างคะตอนนี้
ตอนนี้ของโรงงานซีอิ๊วเฮงเชียงนะครับจะมีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายนะครับก็คือตัวแรกเลยก็คือจะเป็นซีอิ๊วขาวนะครับปรุงรสนี้คือทั่วๆไปเลยนะครับแล้วก็ตัวที่สองนี้ก็จะเป็นตัวซอสหวานนะครับที่เรียกว่าซีอิ๊วหวานนะนะครับไปกินกับพวก ข้าวมันไก่เจได้นะครับข้าวหมูแดงได้ทุกอย่างนะครับแล้วก็ตัวที่สามก็คือเป็นซีอิ๊วดำนะครับตัวที่สี่ก็จะเป็นตัวที่เราอยากจะนำเสนอก็คือตัวกำเจืองไปทำผลิตภัณฑ์ได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นตัวน้ำจิ้มติ๋มซำนะครับหรือแม้กระทั่งเขาจะไปใช้กับพวกเย็นตาโฟต่างๆนะครับรวมทั้งเขาก็จะไปผสมในส่วนของการที่จะทำผลิตภัณฑ์หมูย่างด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ก็
ตอนนี้ทราบว่ามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ซอสของของโรงงานเดิมโรงงานที่เราทำอยู่เนี่ยค่ะให้มีความหลากหลายมากขึ้นมีมีซอสอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ซอสนะครับที่จะทำออกมาเนี่ยก็คือนอกจากจะเป็นซอสปรุงรสแล้วนะครับก็จะเป็นซอสน้ำจิ้มติ๋มซำนะครับแล้วก็ซอส ที่ไปทำก็เรียกว่าซอสเย็นตาโฟเลยนะครับรวมทั้งซอสที่เราจะทำหลังจากนี้ไปก็คือจะเป็นซอสที่จะไม่ไม่ใส่สีนะครับไม่ใส่สีก็คืออาจจะเป็นซอสบางบางคนลูกค้าบางเจ้านะครับเขาต้องการที่อยากจะได้ซอสที่มาจากบิทรูทนะครับตัวนี้ก็คิดว่าจะพัฒนาออกมาให้มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นครับ
ตัวนี้คือเนื้อสปาฟู้ดนะคะ ซึ่งจะเป็นเนื้อเป็ดปักกิ่ง ตัวเนื้อเป็ดปักกิ่งนี้ก็คือเราเอามาทำเมนูได้หลายตัวอย่างตัวนี้ก็คือเป็นเป็ดปักกิ่งตัวซอสบาร์บีคิวนะคะ ซึ่ง เอ่อตัวนี้เราจะเอา มันแกะจากแพ็คนะคะ แล้วก็ไปทอดก่อน ทอดเสร็จแล้วเราถึงจะทำเคี่ยวน้ำตัวเนี้ย ราดหลังจากที่เราทอดเป็ดเสร็จแล้ว แล้วก็เอาลงไปคลุกในกระทะเลย มันก็จะออกมาในลักษณะตัวที่เป็นแบบนี้เลย เป็นกุ้งแม่น้ำนะคะ หมักโดยการอ่าหมักพริกไทยเกลือ แล้วก็ลงไปคลุกเกล็ดขนมปัง แล้วก็ทอด แล้วก็ในผักสลัดทั้งหลายเราก็แล้วแต่ตามชอบเลย ตัวเนื้อตัวน้ำสลัดตัวนี้ก็คือตัวน้ำสลัดอะโวคาโดนะคะ
ไม่เอา